สวัสดีค่ะ ช่องอีสานอินดี้ channel ค่ะ จะพามาทำวิเชิงเทียนค่ะ มีส่วนประกอบหยังแหน่ มีช้อนพลาสติกค่ะ แล้วก็มีขวด มีคัตเตอร์ มีกรรไกร แล้วก็มีกาวร้อนค่ะ แล้วก็มีเทียนสำหรับไว้ใส่ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาขวดมาตัดค่ะ เราเอาแค่ส่วนนี้ค่ะ เราก็มาตัดให้มันงามๆ กลมๆ งามๆ ก่อนเราจะเอากาวมาแปะ เราต้องเสียบไฟให้มันร้อนก่อนประมาณ 3-5 นาทีค่ะ แล้วเราก็ตัดช้อนนี่แบบนี้ค่ะ ให้มันได้แค่ส่ำนี้ หลังจากที่เราแปะกาวไปได้ชั้นหนึ่งแล้วค่ะ ก็ได้แบบนี้ละค่ะ เราจะมาทำชั้นที่สองต่อค่ะ แล้วก็ใส่สับวางกันค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆ จนครบ เราทำไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าจะครบชั้นมัน แล้วจั่งทำชั้นที่สามอีกรอบค่ะ ชั้นที่สองแล้วล่ะค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ชั้นที่สามต่อค่ะ ชั้นที่สามก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เรามาเอาเทียนใส่กันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เชิงเทียนค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามค่ะ เพื่อให้กำลังใจคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ